เกลือจืดคือสารปรับสภาพดินให้ดินสมบูรณ์ หรืออาจเรียกได้ว่าวัคซีนป้องกันโรคพืช เกลือจืดจะช่วยปรับค่าดินได้ทั้งกรดและด่าง ดินจะได้เกิดความสมบูรณ์ทำให้ทุเรียนของเรานะคะ ทุเรียนในสวนของอูเอง เกิดรากฝอย หากินอาหารได้เต็มที่ ลดต้นทุนการผลิตได้เยอะ ทั้งเรื่องปุ๋ยและเรื่องยาก็น้อยลง ภาพที่เห็นก็เป็นการการันตีได้ว่าเราใช้จริงเห็นผลจริง อย่างเช่นต้นที่เห็นนะคะ ก็คือเป็นโรค รากเน่า สามารถที่จะช่วยได้กำจัดโรคนี้ได้ ในเรื่องของส่วนอื่นๆ ในโรคของไฟท็อป หนอน รา เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยหอย ต่างๆ ทุกอย่างช่วยได้หมด นะคะ สนใจติดต่อได้ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า สอง สี่ สาม เก้า แปด อุเกลือจืดสุราษฎร์ธานีค่ะ